อรุณสวัสดิ์ครับพี่น้อง วันนี้คนรักธรรมชาติจะชวนพี่น้องมา เดินชม โครงการป่าล้อมนา ที่ปลูกไว้บนคันนาทองคำนะครับ ตอนนี้วันนี้วันที่ 31 ธันวาคม พ.ศ. 2564 เป็นวันสุดท้ายของปีนี้นะครับ ผมจะพาพี่น้องมาดูว่า ต้นสักทองเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ พอเข้าหน้าหนาวแล้วก็กำลังจะเข้าหน้าแล้ง นะครับ ตอนนี้ สักทองเขา เริ่มปรับสภาพนะครับ ใบเขาเริ่มเหลืองนะครับ เริ่มเหลืองเขาก็จะทิ้งใบมาแบบนี้ เขาก็จะทิ้งใบมาแบบนี้เพื่อ ที่เรียกว่าอะไรเป็นการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมนะครับ เพราะว่า ถ้าเขาไม่ทิ้งใบ น้ำก็จะแห้งนะครับนี่ ต้นสูงใหญ่มากครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เกือบ2 ปีแล้ว นะครับ สวยงามมากสวยงามมาก พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นนะครับ บรรยากาศดีจริงๆสวยงามมากครับพี่น้องครับในยามเช้าๆนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดู ต้นตะเคียนทอง นะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูเลยครับ นี่ครับต้นตะเคียนทองที่ผมจะพาพี่น้องมาดูก็คือว่า นี่ครับ เขาถูกวัวควายกินหมด นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผม ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยพอเขากินแล้วต้นนี้เขาก็งอกขึ้นมา ไม่รู้เขาจะสูงยังไงเพราะว่าต้นหลักของเขาคืออันนี้ แต่ต้นนี้มันคือกิ่งที่เขางอกขึ้นมาใหม่ เพราะว่ามันถูกกินไปแล้วนะครับ ผมก็เลยคิดว่า ต้องทำรั้วแล้วอย่างนี้เพราะว่าผมไม่ได้ทำรั้วกั้นนะครับ เพราะผมไม่ได้ทำรั้วกั้นพอไม่ได้ทำรั้วกั้นวัวควายก็เข้ามาป้วนเปี้ยน ทำ ยอดเข้าหักแบบนี้นะครับ ส่วนต้นนี้ก็อีกต้นหนึ่ง นะครับนี่ฮะ ยอด ถูกควายกินไปแล้ววัวควายกินไปแล้วนะครับ แต่บางต้นก็ยังเหลืออยู่บ้างนะครับ ผมก็เลยคิดว่า จะเอา ลวดหนามมากั้นที่ ด้านนอกนะครับ ด้านนอกเลย ถนนรอบนอกเพื่อกันให้ไม่ให้วัวควายเข้ามานะครับ โอเคครับพี่น้อง สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปถัดไปครับสวัสดีครับ